ถึงมื้อนี้อ่ะอนุโมทนาบุญนำมา ปีใหม่ วันนี้วัน สิ้นปีเนาะ บ่ได้บอกเรื่อง <laughs> อวยพงอวยพรหยัง มันก็เป็นพรในการกระทำนั่นล่ะอ่าพรคำว่าละเว้นนั่นล่ะมาจากวละนั่นล่ะวละบ้านเฮาก็ว่าเว้นเอามาเปลี่ยนวอเป็นพ่อก็เลยเอิ้นว่าพระพระบ้านเฮา คันพระเราประเสริฐโลดเฮาว่า สมัยซุมื้อนี่พระก็คนน้ำมนต์กับน้ำเพิ่นก็เอาคนในคำใหม่มาเว้านะ เขาก็เฮ็ดเอานั่นล่ะเพราะว่าหลักพุทธศาสนานี่มันจังหาคนปฏิบัติยากหาคนเฮ็ดนำยากเพราะว่ามัน มันบ่แม่นการสวดอ่อนวอนการสวดอ่อนวอนนี่สวดได้บ่ได้ บ่หยังสิบ่ได้เฮ็ดได้อยู่เด้ คือยังเฮาขอเงินนั่นล่ะขอบางคนก็ขอได้แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ขอบางคนถือประกอบพร้อมหมดเนาะ
คนก็โอ๊ยบ่ทันมี
<laughs> ขอบางคนถือให้พร้อม
ทันมีดอกเงิน
เออนั่นล่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องของโลกโลกเฮาที่เอาคำสมมุติเอามาเปรียบเทียบนี่บ่อึดบ่ยากดอกเฮาก็เฮ็ดเอา บางทีพรนี่มันก็คำเว้าคำจาดีๆมันก็ม่วนหูมันก็ สร้างแรงกำลังใจให้กับหลายๆผู้หลายๆคนเฮ็ด เพราะว่าพุทธศาสนาเพิ่นก็เน้นเรื่องกาลเวลานั่นล่ะเพิ่นว่าผู้สุข ผู้สบสุขเสียดายวันว่าสั้นนักนั่น ผู้สุขหนักก็เบื่อปีที่แสนนานเนาะเพิ่นว่า ผู้หัวใจไร้สุขไร้ทุกข์ ชีพโลดแล่น มีรู้สั้นมีรู้ยาว เพิ่นว่าเปรียบเทียบไว้ ผู้สงบสุขนี่ผู้สงบสุขก็เสียดาย ผู้สบสุขเนาะ ผู้สบสุขเนี่ยก็คือ กำลังม่วนมื้อคืนเนี่ยแหละคือยังเพิ่นเอิ้นว่าเข้าดาวสมัยใหม่เนาะ เข้าดาวก็โอ้ยมาแกล้งไว้แต่ม่านหกทุ่มไว้แต่กำลังมันอยู่เพราะว่า
นั่งสวดอยู่คืนหก
เออได้ ได้ยินเพิ่นสวดได้ยินเพิ่นตีฆ้องได้ยินเพิ่น จุดประทัดเราโอ้ยเฮากำลังมันน่ะว่า เรียนไปได้จักหน่อยนึงก็เพราะก็ สิบนาทีเพราะว่า จ้างเพิ่นมาได้ซ้ำนี้เพราะว่า นักดนตรีบ่มีเงินจ้างตัวก็เสียดายเห็นบ่กำลังมีความสุขกำลังมันเพราะว่าเด้
เริ่มตีสอง
<laughs> นั่นล่ะเพิ่นว่าคันมีความสุขล่ะเสียดายว่ามันหน่อย มันสั้นมันบ่ล่ะคันมัน ทุกข์บาดนี่ยายมันโศกมันทุกข์บาดนี่ โอ้ยมาคำนั่นคำนั่นเกี่ยงนั่นนั่นนั่นนี่เลย มานั่นเศร้าเก็บเศร้าไข่เศร้าป่วยใส่ มันบ่นแบงซั่นแม่นบ่ มันเอา เฮ็ดเพิ่นจังว่าให้มาฝึกเอานั่นล่ะอยากได้หยังในโลกใบนี้เฮาอยากได้หยังเฮาก็มาฝึกให้หัดเอานั่นล่ะแต่ว่าผู้ไร้สุขไร้ทุกข์บาดนี้ ผู้ไร้สุขไร้ทุกข์บ่บ่มีหยังน่ะเพิ่นก็อยู่คือยังเพิ่นมาเปรียบเทียบใส่กับพระสงฆ์ของพระเจ้านั่นน่ะจักมันสุขมันทุกข์นั่นน่ะเพิ่นก็อดทนเอาอดกลั้นเอาอยู่พอปานนั้น ญาติโยมเฮาคือกันน่ะคันใจมันเป็นพระใจมันประเสริฐแล้วนี่นะ มันเป็นของมันเองแล้วมันเป็นโดยที่เฮาบ่ต้องไปอธิบายหยังมากมายบางครั้ง บางคนบ่ เว้าบ่เก่งดอกเว้าบ่เป็นอธิบายบ่ได้แต่ก็เฮ็ดนั่งอยู่พอปานนั้นเนี่ยเป็นได้ไม่ไง ถูกบ่ โอ้ยก็พอปานนั้นล่ะลูกหลานเอ้ยเฮาว่า บ่เก็บบ่ไข้บ่มันก็เป็นอยู่นั่นล่ะเป็นของมันอยู่ก็เบิ่งมันอยู่เขาว่าดิแม่นเนาะ อันปีใหม่มาเพิ่นก็ นั่นมาก็ดีอยู่ล่ะเฮ็ดคอยฝึกคอยหัดเอา ปีใหม่ก็เรียกว่าเออขออวยพรในจักหน่อยอ่ะพนมมือขึ้นยาย <laughs> อวยพรภาษาแบบบ้านๆเฮาซะก่อนว่านั้นจังหยาดน้ำเฮาก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะจงปกปักรักษาญาติโยมเฮาทุกท่านทุกคนนั่น จงมีความสุขเนาะในกุศล ในกุศล กุศลส่วนบุญเนาะกุศลส่วนบุญจงเป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็น อุปนิสัยนะเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้ประสบพบพานตั้งแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งที่เจริญรุ่งเรืองเนาะด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพด้วยความรักความอบอุ่นในครอบครัวในทางสังคมความเจริญในเรื่องอริยทรัพย์เนาะในเรื่องของ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาหาประการนี่ล่ะก็ขอให้พ้นทุกข์จาก วัฏสงสารนี่เนาะวัฏสงสารนี่ ให้ใกล้ๆคำว่าไร้ทรัพย์อปัญญาก็จะได้เกิดมีทุกภพทุกชาติเทิน เอาความกล่อมทำนั้นล่ะยาย ดีปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปดแล้วเด้บัดนี้
อืม <laughs> เอาขอให้เจริญเจริญ